ได้ไปดูพื้นเจดีย์โบสถ์หรือยัง
ยังเลยครับหลวงพ่อ
พื้นเจดีย์โบสถ์พระพุทธสนามฟุตบอลสามสนาม
โอ้
คนบรรจุ20,000สบายสบาย
20,000สบายสบาย
สาธุครับ แล้วเสร็จแล้วมาฉลองกัน
สาธุ
ฉลองให้หนำใจเลย
สาธุหลวงพ่อ
นั่งคอยนอนคอยจนเหนื่อย
ใกล้แล้วค่ะ
มาเห็นงานแล้วก็หายเหนื่อย เพราะว่า ทางมันมองไม่เห็นว่ามันจะเสร็จได้ เสร็จได้ ก็จะขึ้นหลังคาพระประธานก็จะมา เจดีย์ก็จะต่อยอด แล้วมันก็จะเสร็จเนี่ย
ด้วยบารมีหลวงพ่อเจ้าค่ะ
โยมมาฉลองกันนะ
จ้า สาธุค่ะ
7 วัน 7 คืน อยู่ที่ไหนกันอยู่ภาคใต้เหรอ
อยู่แถวนี้เจ้าค่ะ อยู่บางฉลง
แล้ว7 วัน 7 คืนลูกจะเอาเต็นท์มากางที่นี่ ทำงาน
ฉลองเขาทำอะไรอร่อย
ปลาสลิดอร่อย
หลวงพ่อเจ้าค่ะ แล้วยอดเจดีย์ต้องทำเป็นทองคำหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ยอดเจดีย์เจ้าค่ะ ทำเป็นทองคำหรือเปล่าฮะโยมจะได้ช่วยทำให้
ทำฉันนะ
อาหารฉัน
อาหารฉัน
ไม่ใช่
โยมถามว่ายอดเจดีย์ต้องทำเป็นทองคำไหมครับ
ยอดเจดีย์จะ เก้าจะเป็นทองคำหมดเลย
เพราะโยมทำยอดทองคำที่พุทธคยาค่ะ เป็นคนทำ
โยมทำยอดทองคำครับที่พุทธคยา
กับอาจารย์บวรศักดิ์สุวรรณโนอะ ค่ะที่หลวงพ่อทำไปด้วยค่ะ นี่โยมก็มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแล้วค่ะ
ไปช่วยเขา200 บาท
ก็เดี๋ยว ยอดนี้จะได้มา
200 บาททองคำ
ไปเห็นแล้วก็ ชมเขาก็ทำสวย กลัวแขกจะขโมยก็ปานนั้น
และยอดนี้ค่ะเดี๋ยวโยมก็มาช่วยทำได้นะเจ้าค่ะเพราะโยมทำได้
นี่ อันนี้9 ยอดนะไม่ใช่
ได้ค่ะ ได้
อย่างนี้ต้องฉลอง9 วัน 9 คืนด้วยค่ะ
เดี๋ยวลูกศิษย์ช่วยกันทำให้
ยอดละ110ยอดก็พันนะ พันไม่ใช่พัน เงินนะมันพันทอง พันทองคำมันเท่าไหร่
พัน
1,000 บาทนะคะ บาท 15 กรัม พัน
พันทองคำประมาณ
1,000 บาทใช่ไหมคะ
พันทองคำ
พันบาททองคำ
ทองคำ
ประมาณ
กิโลหนึ่ง65 บาทค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่
65ถ้าพันทองคำใช่ไหมคะถ้า
1,000 บาท 1,000 บาททองคำ1,000 บาททองคำบาทหนึ่ง20,000 กว่า
ก็ประมาณ100 กิโลบาทละ
20,000 1,000ก็ประมาณ
20 ล้าน
ล้าน
หลังละ
ตีซะ20,000เจ้าค่ะ
บาทละสอง
หลังละร้อย
พันหนึ่ง
หลังละ100 บาท
200 กว่าล้าน200 กว่าล้าน
20 ล้าน
เก้าเก้าเก้ายอด
9 ยอดยอดละ
บาทละ2บาทละกี่เท่าไหร่
ตีซะ20,000เจ้าค่ะ
20,000ค่ะ
โอ้นึกว่าบาทละ200 บาท2,000 100 บาทสองโอ้
200 กว่าล้านค่ะ
100 บาท
200 กว่าล้าน
แป๊บเดียวค่ะหลวงพ่อค่ะไม่เยอะ
200,000เลย
200,000 ล้าน
200 กว่าล้าน1,000 บาท1,000 บาท
10
เอาเครื่องคิดเลข
20 ล้าน
ค่ะคูณไปเท่าไหร่
ประมาณ20ครับ20 ล้าน20 ล้าน
พันหนึ่ง20 ล้านค่ะ
เท่าไหร่
ประมาณ20
1,000 บาทนะ
1,000 บาท20 ล้าน
20 ล้าน